กราบสวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็ มาพ้อกันอีกรอบหนึ่งครับ พอดีแล้วเวียกแล้วงานครับมื้อนี้มื้ออื่นก็เป็นวันหยุดครับ วันแม่แห่งชาติ วันเฉลิมพระชน ของไอ้ราชินีองค์ปัจจุบันครับ มื้อนี้ผมก็สิพาพี่น้องมา สวน ทนายป้อมอีกเหมือนเดิมครับ หาทำกิจกรรมกันครับพี่น้อง อันนี้เป็นคลองครับ ข้างหน้าผมก็เป็นคลองช่วงนี้น้ำลดครับ คลองส่งน้ำ
อืม อ๋อ นี่เป็นสถานที่ออกกำลังกาย มาแล้ว
ดู นี่เป็นคลองครับ ดู ชาวบ้านเขา กำลัง ทำอะไร ปลูกอะไรอ่ะ ฮะ ชาวไร่ชาวสวนสวัสดีครับพี่ครับ ดีครับพี่
เอาเงินกินเหล้า
ไม่ต้องไปวิ่งออกกำลังกายได้มีกิจกรรมทำได้
ตรงนี้สวนปิดได้
โอ้สมุนเยอะเนาะ เอ้ยลงลำบากนิดนึง โอ้ฝนตก ดินยังชุ่มๆอยู่เลยเนาะ เอาปลามาปล่อยยังนี่
ยัง
อันนี้ปลามาเองปลา
รับปล่อยนกรับปล่อยปลา
เวลาน้ำขึ้นนี่มันมาขึ้นถึงนี่เลยปะ
ใช่ก็เข้ามาที่นี่เลย
เนี่ย น้ำมันก็เข้ามาเนี่ย
ใช่
โอ้ ปลายังไม่ได้ปล่อยแต่นี่ปลาธรรมชาติเข้ามา
เอาเบียร์ก่อนนะ
ไหนเบียร์
แขวนใช่ไหม
เวลาน้ำขึ้นมันก็ดันขึ้นมาครับน้ำขึ้นมันก็จะดันขึ้นมาตามคลอง โอ้นี่ครับต้นจาก ป่าจากต้นจาก ครับก็ต้นไม้ก็กำลัง งอกงามขึ้นครับ พี่เสมากี่โมง ไม่มา เปลี่ยนแผนแล้วเหรอ เปลี่ยนแผนแล้ว นี่สมุนเฝ้าบ้าน
หมาป่า
<coughs> สมุนเฝ้าบ้าน
อยู่ในป่า
เอาลูกปลานิลมาปล่อยเนาะว่าปลานิลอย่ามาปล่อยเลย ปล่อยปลา อื่นดีกว่า
กระโดดลงมาดูที่ลึก
ปลานิลเยอะแยะลึกป่ะนี่
มิดหัว
เมตรหนึ่ง
มิดหัว
<laughs> หัวบ้าเลย
มิดหัว
แดดร่มลมตก ช่วงนี้ก็หน้าตาบวมๆนิดนึงครับบวมเหล้าบวมเบียร์ ถอนแล้วบ่ครับเบิดแล้วบ่ไง <laughs> เราฟังอีสานหมู่เลย <laughs> ไปไง เบิดแล้วบ่เบียร์ ครับมื้อนี้ก็ได้มีโอกาสมาซุ่มแซวบ้านหมู่ครับ มาถึงแล้ว โอ้ เตรียมไว้เลยปะ ครับเลี้ยงปลาสวยงาม ปลาเค็ด เคล็ดลับ เมียว เมียว อ้อม อ้อม ซื้อหมูมาเฮ็ดครับ เตรียมแก้วเตรียมแก้ว
มันส่วนหนึ่งแต่คนที่ต้องการเนี่ยคือของพวกเนี้ยสาธารณูปโภคเนี่ยมีไหมน้ำไฟ
มีเมนูเยอะแยะ
น้ำมีไฟมี มันเข้าใจปะ
แต่ที่อยู่อ่ะไม่มีเลย
ก็ไม่เกี่ยวดิมีโฉนดมีอะไรออก
มี รายการอาหารเยอะแยะครับวันนี้
ไม่ปัญหาคือตอนนี้คือน้ำไฟไม่เข้าเราทำเองปั่นเอง
ก็
มันก็เลยตันไง
ได้ก็ไม่ได้ซีเรียสว่าเราไม่ได้ขายแพง นึกออกไหม เราไม่ได้ขายแพง
มะม่วงเหรอ
ด้วยราคา
ใช่เราขายถูก
มะม่วงเปรี้ยว
มะม่วง
แล้ว
เราขายถูก
เปรี้ยวมะม่วงมัน
ถูกไหมแล้วน้ำไฟเรามี
ไม่รู้เลยก็
พวก ความพวกเนี้ยเราไม่ได้ไม่มีเรามี มันก็จะว่าเรามี
ขายอะไรขายโครงการอะไรเงี้ย
เออขายที่ครับบนภูเขา
ภูริน
สวยเลย
ที่ไหนจังหวัดอะไร
ปรานบุรี
อ๋อ
แต่ว่า เราอ่ะจะไปเดินสายจากนั้นไม่ได้เพราะอบตเราก็ไม่ให้
แต่ไฟอะเราปั่นได้ไฟมีน้ำ
ที่เราอ่ะ แต่คนจะมาซื้อคุณจะปั่นเหรอ
ก็ไม่เกี่ยวแต่ว่าเราจะขาย
รอเวลาแป๊บนึง
แบ่งที่ขายเหรอ
ใช่จัดสรร
อ๋อ
รอลาจัดสรรที่
คนทำเยอะนะทุกวันนี้
ใช่ก็
แต่ว่าทำเลเราดีไง
เราอยากให้พวกเราทีมงานเราไปปรานบุรีมากไปที่ตรงนั้นเป็นภูเขากว้างสวยมาก
ทำเลเราดีไง ทำเลเราดีไง
ผมขอไปถ่ายทำหน่อยนะ
คือพวกเนี้ย ไม่ใช่สาธารณูปโภคเรามีทุกอย่าง
ได้ครับ
ถูกไหมเรามีเราไม่ได้ไม่มี
ครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้นะครับเด้อพี่น้องเด้อก็บ่มีหยังสาระอะไรครับ ก็ การเปลี่ยนแปลงก็ยังบ่ทันได้หลายอยู่ ก็ตามภาพที่เห็นนั่นแหละครับ ครับก็สิอัปเดตกันไปเรื่อยครับ ขอบคุณครับพี่น้องครับ